ย่าย่าดาก็บยาดาดาก็ ย่าดาน้องโน่ก็ ดาก็
รอแล้ว
เออบดา
เอาเอา
เออปูกับบดาแหละ
เอา
อืมปูกับบดาแหละ
โอ
อืม
เก็บ
น้องน้องโน่น้องโน่กินขนมเส้นมันย่าแหละ
ครับ
ย่าให้น้องกินเอง
ครับ
เลอะก็ลูก
โย
เลอะเลยแหละ
ครับ
โอ้ เจ้าเจ้าน้องโน่ยังว่าด่าย่าด่าน้องโน่อย่าย่าด่าว่าไรเหรอย่าด่าว่าไดก็ที่น้องโน่บอกว่าหยอกยายนะวังนาโน่ยายก็
เก้า
เออยาโน่ไงยาโน่มันก็
เก้า
เออยาว่ายายาวังไหนก็ยาโน่ อ่ะอ่ะพักเลยอืมนะโอ้เก่งอ่ะ
เอา
อืมเก่งนะครับมาเก่งเต้อ่ะ เข้ากับไก่ครับ
ครับ
ครับครับเข้าไก่กินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆอืมกินดีๆอืมกินดีๆน้องโน่จะไปอยู่กับย่าหมก็
ครับ
น้องโน่จะไปอยู่กับบ้านย่าหมก็ ไปก่อน ไปบ้านย่าไหมก่อน พรุ่งนี้ไปบ้านย่าอีกไหม ไปก่อน อืมไปบ้านย่า อ่าที่ยาย
ไม่
เออเออเออไม่กินเลยกินเลย ไม่ให้ยายป้อน น้องโน่บอกว่าไม่ให้ยายป้อนไม่ไม่ไม่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่
ไม่
กระตุกหน้าอกเอาผ้าหอมกับเบอร์หอม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เออนี่ไงนี่ไงเยอะแยะเลยไก่เนี่ยไก่เยอะเลยเนี่ยไก่เยอะเลย ไก่เยอะเลยหนูจะเอาชิ้นโตๆใช่ไหม เอาชิ้นโตๆแบบนี้เหรอ
แบบ
แบบนี้ใช่ไหม
แบบ
อืมแบบแบบ
ครับ
ครับครับอืมครับดีๆลูก อืม ครับดีๆ ไปไปบ้านปู่ย่าสนุกไหม ไปบ้านปู่ย่าสนุกดีไหม ไปบ้านปู่ย่าม่วนก่อ ม่วนก่อ
ยิงยิง
ม่วนก่อไปบ้านปู่ย่าม่วนก่อ ม่วนก่อลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยใช่ไหมเออครับ กินดีๆเอาข้าวใส่ข้าวด้วย
ไม่
เออเอาข้าวใส่ปากข้าวใส่ปากด้วยลูกอย่ากินแต่ไก่อะ กินข้าวด้วยลูกเออนะกินข้าวด้วยลูก กินข้าวด้วยครับ กินข้าวด้วยครับ
ว่า
อืมกินแต่ไก่อย่ากินข้าวด้วยลูกเอาข้าวใส่ปากเลย
ว่า
จ้อนก่อนเอาจ้อนก่อน เอาก่อน
ป้า
อ่ะ จะเล่นไปเล่นกินดีๆกินดีๆกินดีๆกินดีอ่ะกินดี
เอ๊ะเอ๊ะ
กำดีๆกำดีๆกำดี
หน่อย
อืมยายความหน่อยยาย
หน่อย
เออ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 เดี๋ยวนี้ส่งหัวไปดู โอ้ดูเลอะหมดเฮียนะเอาเสียดายเฮียอายุดีๆลูกอยู่ดีอยู่ดีบุญเขาจะไปแอลอ่ะนั่งกินดีๆนั่งกินถ้าน้องโน่นั่งกินดีๆยายจะพาแอล ถ้าน้องโน่นั่งกินดีๆยายจะพาเที่ยว
ตก
อืม